สวัสดีครับเพื่อนขอต้อนรับสู่ช่อง BankSpecter กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่หายไป น่าจะมีเดือนหนึงเนาะหลังจากเจ้า Super 4 404 คันส่งยุ่นๆอ่ะคันนั้นอ่ะ ก็คือที่หายไปคือทำรถไปค่อนข้าง 3-4 คันแล้ว และหลักๆนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องคาบูหมดเลย ผมบอกก่อนเรื่องคาบูหมดเลยก็ อย่างที่เกริ่นไว้นะครับว่าเรื่องคาบูใช่ไหมคลิปนี้ผมก็จะมา รื้อฟื้นเรื่องคาบูให้เพื่อนๆกันสักหน่อยนะเผื่อแบบหลายๆคนหรือว่าพี่ๆน้องๆคนไหนกำลัง ทำจะซ่อมคาบูพวก NC หรือว่า CBR นะแต่ CBR เนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกสำหรับผมนะ ส่วนใหญ่ผมเจอเจ้า NC คาบู NC ไม่ว่าจะเป็น 21 24 30 หรือแม้กระทั่ง 35 นะครับ ใช้เทคนิคเดียวกัน วันนี้ผมจะมารื้อฟื้นเรื่องคาบูกันสักหน่อยแล้วกันนะ ไปเรื่องคาบูนะครับ ผมจะให้ดูก่อนว่ารถที่จูนค่อนข้างสมบูรณ์ ผมใช้ว่าค่อนข้างนะยังมันไม่ถึงกับ 100% นะ ค่อนข้างสมบูรณ์มันเป็นประมาณไหนนะครับ ผมจะให้ดูตัวอย่างก่อนเริ่มต้นจาก เจ้า CBR 400 คันนี้ก่อนแล้วกันนะ คือ CBR 400 คันนี้จอดที่ผมมามีประมาณ 2 อาทิตย์กว่าแล้วหลังจากสตาร์ทครั้งล่าสุดนะ จอดมา 2 อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ เนี่ย ฝุ่นเฟินยังเต็มรถเลย เพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้คุมนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูตัวอย่างก่อนว่ารถที่ จูนค่อนข้างสมบูรณ์เป็นยังไง และ ผมจะไม่ดึงโช้คน้ำมันด้วยนะ แต่จริงๆก็ดึงไม่ได้แหละเนี่ย <laughs> มันดึงไม่ได้ครับ ผมจะบีบกุญแจนะครับ แล้วก็ ปิด on จะสตาร์ทนะครับ ผมพยายามจะไม่เบิ้ลนะ อันเนี้ย ผมเป็นการ test เพื่อให้รอน้ำมันเนี่ยมันลงไปในคาบูนะ เพราะว่าอย่าลืมว่า NC 29 รถที่ใส่ปั๊มติ๊กที่ถูกต้องนะครับ มันจะทำงานตอนที่เรากดสตาร์ท ก็คือจังหวะจิ๊ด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 เนี่ยน้ำมันมันจะค่อยๆเติมเข้าไปนะครับ มันจะไม่ได้เป็นการแบบว่าสมมติว่าเราบิดกุญแจอย่างนี้ใช่ไหม บิดปุ๊บแล้วยิ่งเสียงตัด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 เสียงของปั๊มติ๊กเนี่ยอันเนี้ยคือเป็นการต่อตรงนะครับ มันจะไม่ใช่การต่อแบบโรงงาน ต่อแบบโรงงานเนี่ยเพื่อนๆเราสังเกตนะ ผมบิดตั้งแต่ครั้งแรกนะ มันจะไม่มีเสียงแต๊กแต๊กแต๊กนะ เนี่ยมันจะไม่มีเสียงเห็นไหม อ่ะผมจะสตาร์ทรอบที่2แล้วกันนะ อันนี้ผมจะเบิ้ลนิดนึงละเพราะว่าคันนี้เดินเบาต่ำมาก ติดแล้วเห็นไหม เบิ้ลนิดเดียวติดเลย นะผมจะเดินเบาอยู่ประมาณพันหน่อยๆนะครับ ลองดูที่รอบแล้วกันนะ เนี่ย เดินเบาอยู่แค่นี้ครับ เราก็ปล่อยให้มันเดินเบาไปแป๊บนึงก่อน อันเนี้ย รถติด4สูบไม่มีนะครับ เดินเบาแบบ2สูบ3สูบอะไรเงี้ยไม่มีนะ อันนี้คือเดินเบา4สูบ และบอกก่อนว่า ทั้ง2คันนี้นะครับ ก็ใช้การจูน vacuum ที่ผม เคยทำให้เพื่อนดูทุกรอบ คือทุกครั้งที่ผมจูนคาบูเนี่ยผมจะจูนเป็นการจูน vacuum หมด จะไม่มีการจูนมือนะครับ อันนี้ปล่อยเดิน สัก1 นาทีนะ นี่ครับ เราจะให้ดูรอบนะ เห็นไหมครับ รอบกลับมาจะต้องนิ่งๆนะครับ นี่รอบจะต้องนิ่งๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ CBR 400 ที่จูนและค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ว่าผมจะไม่ดึงโช้คน้ำมัน นี่ และอีกอย่างหนึ่งวิธี test ดูว่าระบบไฟดีหรือเปล่า ให้เราเปิดไฟครับ เปิดไฟหน้า นี่นะเปิดไฟหน้า รอบจะไม่โหลดนะครับ แม้กระทั่งผมเปิดไฟนี่นะ ไฟพามาไอตัวกินไฟเนี่ยแต่เราสังเกตว่าไฟมันจะรีๆนะครับเห็นไหมพอเวลาเปิดไฟ อะไรไฟพามา เพราะว่าคันนี้ใส่หลอดไส้นะครับ ใส่เป็นหลอดไส้มันซึ่งมันกินไฟมาก แต่รอบยังอยู่เท่าเดิม เดินเบายังอยู่เท่าเดิม แต่ให้เราสังเกตไฟเห็นไหม นี่ดูที่ไฟท้ายก็ได้ เห็นไหมมันจะหรี่ตามจังหวะที่ไฟพามาทำงานนะครับ แล้วก็ยังเบิ้ลติดมืออยู่เหมือนเดิม จะไม่มีวูบไม่มีวอด นะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า CBR นะ แล้ววิธี test ตามต่อไปก็คือผมจะไม่เบิ้ลรอบนี้ผมจะสตาร์ทเฉยไม่เบิ้ล อุ้ย อ้าวไม่ติด อ่ะอันนี้มันจะติดยากหน่อยนะ เหมือนจะติดคือผมเดินรอบเบาคือเดินเบาต่ำมากอ่ะ อันนี้ติดละ คือเครื่องมันไม่ร้อนมากแต่มันเลยติดรู้สึกว่าติดยากหน่อยแต่ถ้าเครื่องร้อนเนี่ยมันจะติดง่ายกว่านี้ ผมจะลองอีกทีนะ เห็นไหม ลองใหม่ทีไม่เบิ้ล เห็นไหมมันก็จะติดมานิ่งๆครับ คือเครื่องมันเย็นอยู่ไง แล้วต่อมานะครับก็จะมาเจ้า VFR ของผมนะ ก็คือหลายๆอย่างที่หลายคนรู้ว่าเครื่องผมใช้เครื่อง35นะครับแล้วก็คาบู30นะก็จะประมาณนี้อันเนี้ยผมก็จอดไปประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับคือ จอดน้อยกว่าคันนี้ประมาณ 3-4 วันคันนี้2อาทิตย์กว่าแต่คันนี้ประมาณ2อาทิตย์นะครับรถผมเนี่ยประมาณ2อาทิตย์ ผมก็มาสตาร์ทนะอันนี้คือบอกก่อนว่าทุกคันที่สตาร์ทเนี่ยคือครั้งแรกหมดเลยนะ ก็อย่างที่เพื่อนเห็นนะผมจะสตาร์ทคันนี้ไม่ติด สตาร์ทไม่ติดแล้วก็ถ้าคนไหนแบบเฮ้ย สตาร์ทมาแล้วหรือเปล่าแล้วค่อยอัดคลิปเนี่ยลองไปดูที่ เกจอุณหภูมินะมันจะไม่ขึ้น ต่อไปลองมาดูที่ NC นะ ปึ๊บ ให้ดูอุณหภูมิที่ ตัว วัดอุณหภูมิโคโซ่ก่อน32องศา คือตอนนี้อุณหภูมิค่อนข้างร้อนนะครับเครื่องก็อยู่ประมาณนั่นแหละ32องศา ต่อไปผมจะสตาร์ทเลย แต่ NC ผมเนี่ยอาจจะต้องเบิ้ลนิดนึง ติดเลย <laughs> อันนี้แบบ โคตรฟลุกเลย อุณหภูมิขึ้นมาหน่อยหนึ่งละ อยู่ดีขึ้นมา งงมาก อันนี้ผมบอกก่อนว่าผมฟลุกเลยนะฟลุกเลยว่าสตาร์ททีเดียวติดปกติมันจะกดประมาณ 2-3 ทีติด นี่แล้วเดินเบานิ่งๆนะครับ โอ้ยลมตีหน้า และเดินเบาต้องติด4สูบนะครับจะไม่มีเดิน2สูบ3สูบไม่มีนะครับ อันนี้จะติด4สูบ แล้วเราไปดูที่รอบ วันรอบนะ ให้ดูนี่ก่อนอุณหภูมิของติดรถนะไม่ขึ้นเลยเห็นไหม อันนี้อยู่33คืออุณหภูมิแบบภายนอกเลย ดูวัดรอบผมจะอยู่แค่นี้ จะนิ่งๆอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้ผมปล่อยเดินเบาไปสักพักแล้วใช่ไหมแล้วผมก็จะเบิ้ลนิดนึง แล้วเราก็ต้องกลับมานิ่งเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมจะเดินเบากว่านี้อีกนะ เดินเบาประมาณนี้ อยู่ประมาณเท่าไหร่วะ800 900มั้ง และก็ยังติด4สูบเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถ้าเดินเบาขนาดนี้ติด3สูบรถดับไปแล้ว แล้วผมก็จะเบิ้ลใหม่ นี่กลับมาเท่าเดิมนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ การจูนคาบูที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ผมดับนะ ผมจะสตาร์ทใหม่แต่ว่าอันนี้ผมคิดว่ามันไม่ติดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ารอบมันต่ำเกินไป ลองกดดูถ้าติดก็คือดีแล้วผม <laughs> ติดเลย นี่เดินเบานิ่งๆนะครับ แล้วไม่ดับด้วย เบิร์นนิดนึง ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างให้ดูก่อนนะว่า รถที่คาบูที่จูนค่อนข้างสมบูรณ์มันจะเป็นประมาณนี้นะครับคือง่ายๆเลยหลักๆเลยคือสตาร์ทปุ๊บมันต้องติด4สูบมันจะไม่มีการแบบติด3สูบสักพักแล้วค่อยมา4สูบนะหรือว่ารอเครื่องร้อนแล้วค่อยติด4สูบเนี่ย มันจะต้องไม่เป็นอย่างนั้นนะครับมันจะต้องติด4สูบตั้งแต่สตาร์ทครั้งแรกเลย แต่จะมี CBR คันนี้ที่แบบแรกๆมันจะติดแบบ3สูบแต่มันจะติด3สูบอยู่ประมาณไม่ถึง5วิอ่ะปุ๊บมันก็จะติด4สูบแล้วเดินนิ่งๆเลยรถผมก็เป็นนะรถผมก็เป็นบางจังหวะนะแต่คืออันนี้ไม่เป็นก็งงมากอยู่ผีเข้าผีออกจะเป็นก็ไม่เป็นเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คาบูแล้วกันนะ มา ต่อมาเรามาเริ่มต้นกันที่คาบูนะครับซึ่งผมจะเอาคาบู NC30 เป็นตัวอย่างนะครับบอกก่อนว่าคาบูลูกนี้เป็นคาบูที่ เขาส่งมาคือไม่ได้ล้างแหละเอามาเป็นอะไรสำรองเฉยนะครับแล้วก็ผมก็จะเอาคาบูลูกนี้ มาเป็น case study ให้หลายๆคน ได้ดูกันนะว่า อาการที่เพิ่งเป็นอยู่นะว่าเราจะแก้ไข คาบูยังไงอย่างแรกเลยที่เราควรดูคาบูนะครับเพื่อนๆเห็นตรงปากแต่คาบูยางตัวนี้ไหมนี่นะครับเพื่อนๆเห็นตัวนี้ไหม ตัว ท่อตัวนี้ คือส่วนใหญ่เนี่ยผมบอกเลย ใครที่รื้อคาบูมาครับเราไม่ทันสังเกตหรืออาจจะเคยรื้อครั้งแรกเนี่ยเกือบ 100% เลยนะครับจะใส่ตัวเนี้ยไม่ตรงก็คือ ยางเนี่ยมันจะไปปิดรูตัวเนี้ย ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะว่าตัวเนี้ยทำหน้าที่อะไรแต่คือมันมีผลแน่ๆแหละพอไม่งั้นวิศวะนะเขาคงไม่ทำตัวนี้ออกมาเพื่ออะไรหรอกมันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยอย่างคาบูลูกเนี้ยเดี๋ยวผมขอส่องก่อนนะ ผมส่องก่อน คาบูลูกนี้ค่อนข้างใส่ตรงนะครับ คืออาจจะใส่ตรงมาหรือว่าไม่เคยถอดผมก็ไม่มั่นใจนะเพราะว่า ถ้าดูจากไอตัว เนี่ย ตัวของเกลียวน็อตเนี่ย เหมือนเคยถอดแบบเหมือนเคยถอดมาครั้งเดียวอะแต่ว่าถ้าถอดมาครั้งเดียวแล้วประกอบนะครับก็แสดงว่าช่างมีประสบการณ์ในการทำคาบู NC30 นะครับนะผมจะเช็คทุกรูนะ มันจะมีรูนี้นะครับกับรูนู้นรูใหญ่กับรูเล็กเพื่อนๆจำแค่นั้นแหละรูใหญ่กับรูเล็กทุกตัว ต้องโผล่ออกมานะครับยางจะต้องไม่ปิ้น นี่ อันนี้ไม่ปิ้นนะครับ สูบนี้ไม่ปิ้นนะครับ ไอที่ปิ้นเป็นไง เดี๋ยวผมให้ดูรูป อ่ะมันก็จะเป็นปิ้นอย่างนั้นเลย แล้วมันก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่เอ้ยทำไมเราล้างคาบูไปเปลี่ยนทุกอย่างไปแล้วนะครับก็คาบูก็ยังเดินเบาไม่ได้นะครับมันอาจจะเป็นที่ตัวนี้ก็ได้นะเพื่อนๆอย่าลืมเช็คกันนะ อ่ะในตัวส่วนตัวนี้นะครับจบไป ต่อไปนะครับ เรามาที่ step คือผมจะค่อยๆไล่จากบนมาล่างแล้วกันนะ step ต่อไปนะครับ ดูที่ตัวนี้แต่ผมจะถอดลูกชักก่อนนะครับ อ่ะอันนี้ถอดออกมานะครับ อ่ะอันนี้ยังสภาพสมบูรณ์นะครับ แล้วก็สปริงนะครับสปริงยังสภาพดี นี่ที่ผมจะมาบอกคือตัวนี้คุณเห็นตัวนี้ไหม แต่ผมเอาไขควงแบนชี้เดี๋ยวเพื่อนจะได้เห็นชัดรูตัวนี้จะเป็นรูอากาศเพราะปั๊มอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่มั่นใจคือผมยัง ไม่ค่อยเก่งเรื่องว่าไอ้แต่ละรูเนี่ยมีหน้าที่อะไรนะผมก็ยังไม่ค่อยแม่นเลยผมก็เลยแบบ รู้แค่ว่าทุกรูเนี่ย มันจะต้องมีเหตุผลที่เขาออกแบบมาผมคิดแค่นั้นคืออะไรที่มีรูเนี่ย พยายามอย่าให้ไปปิดอย่าให้ไปตัน เพื่อนๆอยากสังเกตว่าตัวเนี้ยมันไปตันนิดนึงเห็นไหมรูมันแบบ มันปิดครึ่งนึงอ่ะแล้วก็ตัวผ้าปั๊มตัวเนี้ยไม่ค่อย work ครับเนี่ยผมออกมาให้ดูเลยกันเนี่ยเห็นไหม มีคราบกาวร้อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่อันนี้เป็นลูกชักนะครับ และส่วนต่อมานะครับเราก็มาดูที่เข็มในรูตัวเนี้ยเราจะใช้เบอร์8ในการขันออกนะครับ ขันปุ๊บนิดเดียวหลุดเลย นะครับมันจะประกอบไปด้วยตัว มันจะประกอบไปด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวขัน เบอร์8นะครับ แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือ เข็มลูกเร่งลูกชักนะครับคือตัวนี้ เพื่อสังเกตดูว่า เขามีแหวน nipple ตัวนี้หรือเปล่าครับมันจะต้องมีนะถ้าไม่มีเนี่ยน้ำมันมันจะเขาเรียกอะไรน้ำมันมันจะขึ้นช้านะครับขึ้นน้อยลง ของเดิมเนี่ยโรงงานจะต้องมีแหวน nipple ตัวนี้นะครับ1ตัวทุกสูบนะครับจะต้องมี1ตัว เนี่ยครับต้องดูด้วยนะ นี่ครับเราก็มาดูที่เข็มนะครับ ว่ามีการงอเข็ม มันตรงหรือเปล่านะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ ไม่ <laughs> เป็นไร ก็รู้อีกนะครับว่ามันคือเข็มอ่ะมันจะต้องตรงและ ไอ้คมนะครับเนี่ยตัวนี้ต้องไม่หัก จบไปนะครับเรื่องลูกชักและส่วนต่อมานะครับผมก็จะมาคว่ำคาบู นี่นะครับนะแต่ผมจะถอดเจ้าตัว ตั้งรอบออกไปเลยแล้วกันนะเพราะผมรู้สึกว่า มันเกะกะ อันนี้ถอดออกไปนะครับ แล้วเราก็มา ถอดที่ ถ้วยคาบูนะครับ โดยการ ถอดน็อต3ตัว ถอดลำบนนะครับ <laughs> ใช้มือเดียวนะครับอีกมือหนึ่งก็ถือกล้องถ่ายนะครับ ที่ผมบอกว่าทำไมผมต้องถอดไอตัวสาย ตั้งรอบออกเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันติดนะครับเนี่ยเห็นไหมตำแหน่งอยู่ตรงเนี้ย ไม่งั้นไม่ติดไขควงนะครับหรือมันไม่ต้องถอดก็ได้นะแต่ว่าเราต้องใช้ไขควงที่ มันตัวเล็กๆหน่อยอะที่ว่าเวลาเข้าแล้วมันจะไม่ไปเบียดนะครับ ไม่งั้นเวลาเบียดนะครับเราขันแรงไปมันอาจจะทำให้ส่วนในตรงเนี้ย มันเป็นรอยได้หรือว่า ถ้าโชคร้ายหน่อยก็อาจจะแตกนะครับ ผมจะถอดแล้วนะ ปึ๊บ ถอดมาอย่างแรกครับอย่าเพิ่งไปสนใจตัวนี้สนใจที่ตัวนี้ก่อน ถอดดูก่อนนะว่าคาบูมีความสะอาดมากแค่ไหนนะครับอย่างคาบูลูกนี้เป็นคาบูอะไหล่ไงมันก็จะเป็นสภาพตามนี้แหละยังไม่ได้ล้าง แต่พวกเนี้ย มันไม่ได้สาระสำคัญครับสาระสำคัญอยู่ที่ตัวนี้ ผมจะให้ดูแบบนี้แล้วกันนะใช้นิ้วชี้ใช้นิ้วยากหน่อย เพื่อนๆเห็นซีลไหมนี่ ซีลถ้วย O-ring ตัวเนี้ย ช่างบ้านเราส่วนใหญ่นะครับจะใช้วิธีทากาวเพราะสมัยก่อนมันไม่มีของทดแทนไง แต่คือผมมาได้บางอ้อทีหลังว่าจริงๆมันก็มีทดแทนเว้ยแต่ว่า อยู่ที่ว่าช่างจะหาวิธีแก้ยังไงนะครับ O-ring ถ้วยคาบูตัวเนี้ย ผมบอกเลยโคตรสำคัญเลยนะคือถ้าเราไปทากาวเนี่ยทากาวรอบๆเนี้ยเพื่อให้มันอยู่ซึ่งบอกก่อนว่าสมัยก่อนผมก็เป็นถ้าเราทากาวไปเนี่ย เวลาเราไปประกบเนี่ยใช่ไหมเวลาเราตัวเนี้ยไปประกบปุ๊บ แล้วขันปุ๊บ คราบกาวนะครับมันจะ ทะลักออกมาเนี่ยอันเนี้ยเพิ่งเห็นไหมมีคราบเก่าอยู่ เนี่ย อันนี้มันคราบเก่าที่ทะลักออกมานะครับ ซึ่งถ้ามันทะลักออกมาภายนอก ไม่เป็นไร แต่ถ้า มันทะลักเข้าไปข้างใน จบครับ มันทำให้ คาบูเนี่ยมีสิ่งสกปรกเข้าไปข้างในนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยควรเปลี่ยนนะครับ หรือหาชุดซ่อมก็ได้นะ หาชุดซ่อมเอาก็ได้นะครับ ซึ่งชุดซ่อมก็ ราคาค่อนข้างสูง หรือว่าจะไปหาโอลิงเทียบเอาก็ได้นะครับ แล้วก็มาค่อยๆดัดทรงมันให้มันเข้ากับตัวถ้วยคาบูนะครับ อันนี้เป็นจุดแรกนะครับที่ผมแนะนำให้เพื่อนดูก่อน จุดต่อมา คือ เอาตัวนี้ก่อนเลยนะ นมหนูน้ำมัน นมหนูน้ำมันนะครับ คือตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่า main jet นะครับ ตัวนี้คือ main jet คือนมหนูหลัก ตัวนี้นะครับ ถอดออกมาปุ๊บ อ้าว อันนี้แม่งหลุดออกมาทั้งเสื้อนมหนูเลยเว้ย ไม่เป็นไร ผมก็อธิบายได้อยู่ดีนะ ถอดตัวนี้มานะครับ อย่างแรกที่เพื่อนๆต้องเช็คก่อนคือ ไอ้เจ้าหลอดนมหนูเนี่ย ตำแหน่งถูกหรือเปล่า ผมบอกก่อนว่าตัวนี้มีตำแหน่งของมันอยู่นะครับ ซึ่งสูบนี้คือสูบอะไร สูบนี้คือสูบที่1 3 2 4 อันนี้คือวัดจากใต้คาบูนะครับเพื่อนๆเห็นตัวนี้ไหมช่องนะครับ มีแค่4รู ซึ่งสูบหลังเนี่ย มันจะต้องมี5รูนะครับ มันอาจจะสลับในคาบู4ลูกนี้ก็ได้เพื่อนก็ลองเปิดดูนะครับ ซึ่งคู่หลังเนี่ย มันจะต้องเป็น5รู สูบหน้าต้องเป็น4รูนะครับ แต่ถามว่าใส่ผิดมีผลไหมใส่ผิดก็ไม่ค่อยมีผลอะไรครับ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ว่าควรใส่ให้ถูกจะดีกว่า <laughs> แล้วก็ตัวนี้ นมหนู main นะครับ ตัว main jet เนี่ย ตัวเนี้ยเป็นเบอร์เท่าไหร่วะ ผมขอส่องกัน115 115 จริงๆอ่ะ step เดิมๆนะครับของโรงงานเนี่ยเขาจะใช้คู่หน้า115และคู่หลังเนี่ยเป็น118แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า มันหนาเกินไปครับ คือ step เดิมที่โรงงานเขาเซตมาเนี่ยมันหนามาก และที่เปรียบเทียบกับเครื่องยนต์ที่มันใช้งานมาไม่ต่ำกว่า30ปีเนี่ย เครื่องยนต์มันสึกหรอหมดแล้วครับ เราก็ไม่สามารถใช้เบอร์ที่มันใหญ่มากได้ และยิ่งผมบอกก่อนอันนี้คือ trick สำคัญเลยนะ ถ้าเราไปซื้อนมหนูเป็นนมหนูปัจจุบันเนี่ยนมหนูงานปัจจุบันเนี่ยเบอร์10 118 115เนี่ย มันอาจจะเปรียบเทียบได้กับของแท้ที่ติดรถเนี่ยเป็นเบอร์ประมาณแบบโห125 130เลยคือมันใหญ่โอเวอร์นะ เราก็ต้องเซตเผื่อๆนะครับ จริงๆเนี่ยผมแนะนำให้ใช้105ถึง110ก็คือ110นะครับ หรือเราจะใช้คู่หน้าเนี่ยเป็น108คู่หลัง110ก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำว่าเป็น114ตัวเลยครับทำง่ายกว่า อันนี้ก็เป็นตัวที่ผมแนะนำนะเจ้าหนุ่มตัวนี้นะครับ แต่ผมไปศึกษามา ใน NC 30 ในประมาณปี 92 นะครับ เขาจะใส่114ตัวเลย เขาจะไม่ใช้115 118แล้วเขาจะใส่114ตัวนะครับ ซึ่งผมก็ผมรู้สึกว่า114ตัวมันลงตัวสุดละ แล้วก็มาที่นมหนูอากาศนะครับ ตัวนี้คือจริงๆไม่ใช่นมหนูอากาศหรอกเขาเรียกว่านมหนูเดินเบา ก็คือ slow jet นะครับ ใช่ป่าวะผมพูดถูกว่า slow jet มั้ง slow jet main jet ช่างแม่งเถอะ <laughs> ไอตัวเนี้ยก็จำไว้ว่ามันคือนมหนูอากาศนมหนูเดินเบานะครับ แล้วก็ถอดออกมานะครับผมก็จะหมุนถอดออกมานะครับ นี่ครับเราก็ถอดออกมา เราก็มาเช็คก่อนเลยว่า อันเนี้ยเบอร์อะไร ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ แต่ผมเห็น เบอร์ 42 ครับ บอกเลยว่า 42 โคตรของโคตรโอเวอร์ คือนมหนูตัวนี้นมหนูอากาศหรือนมหนูเดินเบาเนี่ย ชื่อมันก็บอกแล้วครับว่า นมหนูเดินเบา ไว้ใช้เดินเบา ไม่ได้เกี่ยวกับตัวนี้นะ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ เดินเบาไม่เกี่ยวตัวเดินเบาเนี่ยไม่เกี่ยวกับตัวนี้เลยผมพูดตรงๆเลยกันนะ เดินเบาไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ เดินเบาอยู่ที่ slow jet ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ของเดิมใช้เบอร์อะไร เราควรใช้เบอร์ตามนั้นนะครับ ไม่ควรไปเพิ่มหรือ ไปลด แต่ลดอาจจะดีก็ได้นะ คืออันเนี้ยก็คล้ายๆกับเจ้านมหนู main jet เหมือนกัน แต่ไม่ควรไปเพิ่มเป็น 37 42 ประมาณนี้ผมรู้สึกมันโอเวอร์ไป คือมันโอเวอร์ได้ไง เพราะว่าอย่าลืมว่ามันบอกอยู่แล้วครับว่าตัวนี้คือ นมหนูเดินเบา ถ้านมหนูเดินเบา หนา 42 เนี่ยคือหนามาก น้ำมันก็จะหนาตั้งแต่สตาร์ทแล้วครับ มันจะทำให้สตาร์ทรถติดยาก เดินเบาไม่เรียบประมาณนี้เลย และยิ่งถ้าแบบมันตันเนี่ย ตัวนี้ตันเนี่ยโหยิ่งแล้วเลยครับ ยิ่งแล้วเลย แต่นี้ก็ไม่ตันนะครับ ไม่ตันนะ เพื่อนๆผมไม่แน่ใจหรอกในกล้องไม่น่าเห็นรูหรอก แต่ว่าเนี่ยไม่ตันนะครับ อันนี้คือใช้ไม่ได้นะครับ 42 เนี่ยผมบอกเลยเก็บเข้ากูไปเลย 30 ใช้เบอร์ 35 เท่านั้นนะครับ จริงๆมันใช้ 35 ทุกตัวนะ อย่างไอ้พวก CBR เนี่ยผมก็ใช้ 35 นะ ผมใช้ 35 หมดนะอ่ะหลังจากตัวนี้นะครับ เราเช็คหมดแล้วนะ เราถอดแล้วครับ เราก็ต้องมี เครื่องอะไรอะเครื่องลม ปั๊มลมแหละครับ ถ้าไม่ปั๊มลมหรือใช้ก็ brake cleaner ก็ได้หรือว่าอะไรอะตัวหน้า contact cleaner นะครับ ฉีดอัดเข้าไปเลย ฉีดอัดเข้าไปนะครับ ถ้าเป็นท่อไอ้นมหนู main เนี่ย เวลาฉีดปุ๊บนะครับ น้ำมันหรือน้ำที่เราฉีดเนี่ยมันจะไหลออกรูนี้ครับ นี่มันจะไหลออกรูนี้รูเข็มเร่งนะครับ ถ้าเราฉีดในรูของนมหนูเดินเบานะครับ รูนี้ รูล่างนะครับ น้ำมัน จะออกที่รูนี้ครับ เห็นไหม เพราะชื่อมันก็บอกครับมันคือนมหนูเดินเบาครับ มันจะออกเบาๆตรงนี้ นี่รูตรงนี้ครับ ก่อนที่จะเข้าคอยดีนะครับ หลังลิ้น ถ้าตัวนี้ตัน มันจะทำให้รถเดินเบาไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆหลายคนบอกเลยว่า หลายคนอาจจะไม่คาดคิด ก็คือตัวนี้ครับ ลูกลอย ลูกลอยเนี่ยผมบอกก่อนว่า ต้องดัดให้ได้สเปคมันนะ ถ้าไม่ได้สเปคมันนะครับ มันก็จะแบบน้ำมันในถ้วยอาจจะน้อยเกินไป หรือว่าเยอะจนล้นออกนอกคาบูนะครับ มันก็จะประมาณนี้ ก็ลองหาลองตั้งให้มันได้ระดับนะครับ ถ้าเราได้ระดับ1ตัวเนี่ย เราก็เซตอีกที่เหลือให้มันเท่ากันให้หมดนะครับ เพราะว่าคาบูทุกลูกจะต้องมีน้ำมันที่ใกล้เคียงกัน หรือว่าเท่ากันก็ดีที่สุดครับ และจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะมาหมุนให้ดู ก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือสกรูอากาศนะครับ สกรูอากาศ เพราะว่า สมมติว่าเราปิดหมดใช่ไหมเนี่ย ผมจะปิดให้หมดเลย ถ้าเราปิดหมด ก็เท่ากับว่า เราใช้น้ำมัน ให้ขึ้นมา คือมีแต่น้ำมันล้วนๆเลย จะไม่มีอากาศเข้าไปผสมนะครับ ตัวนี้คือ การเอาอากาศเข้าไปผสมกับน้ำมันในรอบเดินเบานะครับ ตัวนี้ถ้าใส่ 35 นะครับ ใส่ตัวนี้ไอตัวนมหนู slow jet เนี่ย 35 เนี่ย เราจะหมุนตัวเนี้ย ออกไม่เกิน2รอบถึง2รอบครึ่งนะมันจะไม่เกินนี้นะครับหรือถ้าใครขี้เกียจนั่งนับรอบนะครับให้เราหมุนออกอ่ะหมุนออกไปเรื่อยๆอ่ะคือเราบิดเข้าไปสุดกันนะพอบิดสุดเนี่ยรถจะต้องแบบรู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้สูบเนี่ยที่เราบิดไปเนี่ยสูบเนี่ยมันจะค่อยๆดับ ถ้าค่อยๆดับแล้วค่อยๆเปิดแล้วมันเร่งเนี่ยแสดงว่านั้นอ่ะตัวนี้ไม่ตันนะครับตัวนี้ใช้ได้ ในท่อนี้นะในท่อนี้คือไม่ตันเวลาเราหมุนออกนะครับถ้าสมมติว่าถ้าผมหมุนออก2รอบครึ่งใช่ไหม นะ2รอบครึ่งก็จะประมาณนี้เนาะประมาณนี้2รอบครึ่งเนี่ยแล้วถ้าเราหมุนออกไปอีกรถยังเร่งอีกรถยังเร่งอีก เราก็หมุนออกไปเรื่อยครับจนกว่าเครื่องมันจะแบบเร่งแล้วคงที่มันจะแบบเหมือนขยับไปแล้วก็ไม่เร่งละแต่ขยับกลับแล้วเร่งหน่อยนึงแล้วก็กลับมาที่ตำแหน่งที่แบบ มันเกือบจะเร่งอ่ะอันนั้นก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ควรเกิน3รอบถ้าเกิน3รอบครึ่งเนี่ยแสดงว่าอากาศมีปัญหานะครับหรือไม่ก็ตัว อะไรวะ นมหนู slow jet เนี่ยนมหนูเดินเบาเนี่ยมีปัญหานะครับ ก็คอยหมั่นตรวจสอบนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย ที่สำคัญนะครับ จะต้องมี ผมถอดให้ดูแล้วกันนะ ไหนๆก็ไอ้นี่ละ แต่ไม่แน่ใจนะว่าผมจะเกี่ยวมันออกได้หรือเปล่า เพราะผมใช้มือเดียวไง ผมถอดตัวนี้ออกมานะครับ แต่จริงๆผมมีเครื่องมือพิเศษในการเกี่ยวอยู่นะ นี่นะครับ อ่ะอันนี้มันจะออกมาแค่เข็มกับสปริงนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าข้างในมีหรือเปล่า ปกติแล้วเนี่ยมันจะมี เข็มสปริงแล้วก็แหวน nipple 1ตัวแล้วก็มียางนะเป็น O-ring ยางเนี่ยอุดไว้1ตัวก็คือครอบไว้คือเสียบไว้เสียบไว้1ตัว ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจก็ดูตามรูปที่ผมแปะให้แล้วกันนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คือท่อตัวนี้ผมบอกก่อนว่าแม่งโคตรสำคัญเลยในการเดินเบาให้เรียบนะครับคุณจะต้องมี nipple 1ตัวแล้วก็มี O-ring อีก1ตัวนะครับซึ่งตอนใส่เนี่ยก็พยายามอย่าให้ยางมันปิ้นนะครับใส่ไปแล้วต้องไม่ปิ้นเพราะว่าถ้ายางปิ้นปุ๊บมันเข้าไปอุดทันทีเลยแล้วอุดเนี่ยพออุดปุ๊บมันออกโคตรยากเลยแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเราขันเข้าไปสุดเนี่ยอย่าขันแน่นเกินไปนะขันแน่นเกินไปนะครับเข็มตัวเนี้ยหักคารูนะครับเรียบร้อยครับถ้าหักคารูนี่คือเรียบร้อยเลยเอาออกไม่ได้ก็คือเท่ากับคาบูลูกนี้เสียไปเลย มันทำให้คาบูลูกนี้เดินเบาไม่ได้ถามว่าขี่ได้ไหมขี่ได้แต่เดินเบาไม่ smooth ครับเวลาใส่แล้วก็ ใส่แบบเนี่ยใส่เงี้ย ใส่ไปนะครับแล้วก็ หมุนเข้าไป หมุนเอาแค่ตึงมือพอมันสุดปุ๊บใช่ไหมพอมันสุดเนี่ยเราก็เอาแค่ตึงนะครับไม่ต้องตึงเวอร์นะ ผมจะหมุนเข้าไปนะครับ เนี่ยสุดแค่นี้อันนี้คือสุดแล้วผมจะไม่ฝืนแล้วแล้วก็ค่อยคลายออกนะครับ อันนั้นผมคลายทิ้งไว้2รอบครึ่งแล้วกัน2รอบครึ่งบอกไม่รู้ช่างแม่ง <laughs> แล้วก็ตอนที่เราคลายตัวนี้ออกนะครับเราก็อย่าลืมเอาลมเป่านะคือถ้าเราเอา ลมเป่าที่รูนี้นะครับ น้ำมันจะต้องออกทั้งสองทางก็คือ ออกที่หลังลิ้นผีเสื้อคือตัวนี้นะครับ แล้วก็จะต้องออกที่ รูที่เราถอดตัวเนี้ยไอ้รูเข็มเร่งไอ้ไม่ใช่เข็มอากาศตัวเนี้ยจะต้องออกทั้ง3รูนะครับถ้ารูใดรูหนึ่งไม่ออกแสดงว่ารูนั้นอาจจะตันนะก็ต้องทำให้มันโล่งให้ได้อะผมบอกไม่ถูกเหมือนกันทำไงให้โล่งหลายๆคนน่าจะมีวิธีที่ต่างกันนะครับอย่างผมเนี่ยผมอัดลมแม่งชิบหายไปวอดเลยอัดให้มันออกอะแล้วก็ฉีดน้ำมันฉีดอะไรเข้าไปนะครับโซนไหนก็ฉีดไปเถอะทำไงก็ได้ให้มันลื่นที่สุดนะครับให้มันไม่ตันแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ การจูน vacuum การจูน vacuum เนี่ยมันจะเริ่มการเป็นการที่แบบ ลึกเข้าไปแล้วการลึกเข้าไปคือคุณจะต้องมีเครื่องจับ vacuum เป็นแบบนี้เครื่องจูนนะมันจะเป็นแบบนี้เป็นสี่เกจนะครับแล้วตัวเนี้ย เนี่ยตัวท่อไอตัวท่อทองเหลืองทองแดงตรงเนี้ย มันก็จะเสียบเข้าน็อตที่มันมีให้ไว้เสียบหลังตรงคอยดีนะครับ เราก็เสียบไปแล้วก็จะมันเป็นเกจขึ้นตรงตามนี้นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบการจูนแบบเบื้องลึกแล้ว ถ้าหลายคน คือผมบอกก่อนว่า ถ้าหลายคนเนี่ยคาบูมาดีแล้วเดินเบาดีแล้วแต่ว่าเฮ้ยเราอยากล้างคาบูเองแบบโดยที่เราแบบลองล้างเองดูอะ ก็ล้างตามเท่าที่ผมบอกพอครับข้อควรระวังนะครับไม่ควรถอดตัวนี้ เนี่ยถาตัวนี้ทั้งหมดเนี่ย ไม่ต้องไปยุ่งครับไม่ต้องไปถอด คือถ้าหลายๆคนกลัวคาบูไม่สะอาดใช่ไหมแบบเฮ้ยเราล้างเข้าไปข้างในไม่ได้อย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับปล่อยไปเฉย <laughs> ไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับเป็นมันสกปรกก็ช่างมันไม่เป็นไรหรอกตราบใดที่พวกฝุ่นพวกนี้มันไม่เข้าไปอุดตามรูนะครับเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเพราะว่าผมบอกก่อนว่าผมเจอมาไม่ต่ำกว่ากี่คันวะมี 6-7 คันน่ะที่ถอดตัวนี้ออกมานะครับแล้วใส่ไม่ตรงเป็นไงก็ที่ผมบอกไว้อ่ะแปะรูปพีทีแล้วกันนะตามรูปนั้นเลย มันก็จะปิ้นๆแบบนั้นนะครับเพราะว่าผมบอกก่อนว่าเวลาใส่แม่งใส่โคตรยากถ้า หลายๆคนไม่มีทริคในการใส่นะครับจะใส่ยากมาก แล้วก็อีกจุดหนึ่งถ้าคาบูเดินเบาดีอยู่แล้วก็ไม่ควรไปยุ่ง กับน็อต3ตัวนี้นี่นะครับอันนี้คือน็อตคู่หน้านี่คือตัวนี้นะครับ มันคือเบอร์7นะปากแบน แล้วก็2ตัวนี้ครับ คู่หลังจะมี2ตัว อย่าไปยุ่งครับอย่าไปหมุนอย่าไปยุ่งกันคือ ล้างคาบูเนี่ยผมบอกก่อนว่าถ้าเราล้างเฉยๆนะไม่จำเป็นต้องไปแยกลูกคาบูล้างครับล้างเอาที่คือล้างให้ข้างในเนี่ยมันสะอาดก็พอนะครับภายนอกเนี่ยเราแค่ทำความสะอาดให้มันสะอาดเท่าที่ทำได้ไม่จำเป็นต้องไปถอดคาบูแยกลูกครับถ้าเราประกอบไม่เป็นหรือว่าไม่มีเครื่องจับไว้ข้ามไม่ต้องไปถอดครับ แม้กระทั่งไอ้ตัวถาดตัวนี้นะ ไม่ต้องไปยุ่ง เราล้างแค่ภายนอกให้มันดูดีเฉยแต่ภายในเนี่ยต้องสะอาดมากๆครับพยายามอย่าให้มีฝุ่นอย่าให้มีเศษอะไรสักอย่างเข้าไปเลย ทำไมตัวนี้ผมถึงไม่ให้ยุ่งเพราะว่าตัวนี้คือ น็อตที่ไว้จูน vacuum คือจูนเดินเบาแหละครับ และคือมันไม่ได้จูนแค่เดินเบานะมันทำให้เครื่องเนี่ยมันเร่ง smooth ด้วยนะ เร่งดีอัตราการเร่งดีนะครับเดินเบาเนียนมันคือตัวนี้ครับตัวนี้การจูนแต่ หลักๆแล้วพื้นฐานพวกนี้ต้องดีก่อนครับพื้นฐานคือนมหนูอากาศต้องเป็นเบอร์ที่ถูกต้อง สกรูอากาศตัวนี้ต้องไม่ตันรูทุกรูต้องไหลได้ครับอันนี้คือปัจจัยหลักสำคัญก่อนที่จะมาเริ่มจูน vacuum ครับแต่ตัวนี้ผมจะไม่ค่อยพูดถึงแล้วนะเพราะว่าผมพูดไปหลายคลิปแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับมัน มันก็จะมีประมาณนี้ครับ สิ่งหลักๆการล้างคาบูถ้าเราล้างเองนะครับ คอยพยายามเช็ครูต่างๆนะครับไม่ให้ตัน อย่าให้ตันนะ ผมก็ไม่รู้นะมี <laughs> รูมันเยอะมากคาบูมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับคือพยายามทำรูหลักๆเนี่ยที่ผมบอกไว้เนี่ยอย่าให้ตันนะให้มัน flow มากที่สุดนะครับแล้วคาบูคุณก็จะดี และยิ่งคันไหนแบบเฮ้ยมันเดินเบาได้เว้ยเดินเบาได้แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเร่งไม่ดีหรือว่าเดินเบาไม่ค่อย smooth เนี่ยลองแก้ไขตามที่ผมบอกไปก่อนนะครับ ส่วนเรื่องการแบบโหต้องแบบไปจูน vacuum จูนอะไรเงี้ย อันนั้นอ่ะมันอีกเรื่องนึงเดี๋ยวผมจะมีคลิปต่อไปอันนี้คือคาบู ลูกที่ผมล้างไปแล้วและลูกเนี้ยผมแยกคาบูแยกลูกในการล้างทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาจูนให้ดูทีว่าการจูน vacuum มันจะเริ่มต้นยังไงคือคาบูลูกเนี่ยผมบอกก่อนว่าไอตัวน็อตจูนตัวเนี้ยน็อตจูน vac เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยผมปรับมั่วกระจุยกระจายเลยเพราะว่าผมถอด fairing เอ้ยไม่ถอด fairing มาจากไหนวะผมถอดคาบูแยกลูกทุกลูกครับแยกหมดแล้วล้างใหม่หมดและตัวเนี้ยผมต้องถอดด้วยไงไม่งั้นมันใส่ยากผมก็เลยถอดมาแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ครับแล้วก็ผมไม่น่านับรอบด้วยก็คือผมจะจูน vacuum ใหม่ไงผมเลยไม่นับรอบก็คือเอาแค่ใส่แล้วมันก็อยู่พอครับลูกเนี้ยเท่ากับว่าลูกเนี้ยเริ่มต้นการจูนใหม่ทั้งหมดนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์เลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะจูนได้หรือเปล่ากับคาบูลูกใหม่ลูกนี้นะครับที่ผมมันไม่ลูกใหม่หรอกเป็นลูกเก่าแล้วคือเขาส่งมา2ลูกไงแต่ลูกเนี้ยไว้เป็นอะไร ลูกเนี้ยคือลูกหลักที่เขาจะไปใส่กับรถนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ยาวหน่อยนะก็มีประมาณนี้นะครับส่วนใครอยากทราบอะไรแบบข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนนะว่าไม่ทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนะครับแต่ผมพยายามจะตอบให้ทุกเมนต์เลยช่วงนี้นานๆทีมาหน่อยนะครับแต่ว่านานๆทีก็ความรู้ล้วนๆนะครับ <laughs> คือบางทีหลายคนผมเข้าใจนะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบเอ้ยผมอยู่ไกลอ่ะ บ้านแถวบ้านผมไม่มีช่างที่ทำรถรุ่นนี้เป็นเลยนะครับก็ ลองศึกษาจากคลิปของผมที่ผมทำไปหรือว่าคลิปก่อนที่ผมทำไปนะลองศึกษาได้ไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาสอบถามได้ครับส่วนคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง BankSpecter กันไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับเจ้าขบุญลูกนี้ สวัสดีครับ
Yeah. Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worry about the crown, bitch. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a PI kind of time we on.